มุดเลยเจ้ามุดเลย
โอ้โหมีสิมุดพอไปไหนเหรอฮะ
ถอย
มุดพอไปแล้วเต็มอาญาเลย
เต็มท้องสูงกว่าแล้วสูงแล้ว
สูงกว่าท้องพ่อทองเหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็พ่อพจน์พาพ่อทองมาเดินเล่นก็มา เล่นกับจันเจ้าครับดูวันนี้ลูกก็สิกินไม่พ่อก็แย่ง โอ้ <laughs> เพิ่นอยู่ก็พอเพิ่นเหรอเพิ่นเด้ครับ อยู่กับพ่อแล้วไม่เกรงใจใครนะครับไม่มีกลัวนะครับ นี่เอามาวนดูสิได้เอาน้องตะวันตั้งซื้อรอดแล้วเดี๋ยวนี้
จะไปซ้ายน่ะ ถอย
<laughs>
น้องเจ้า
นี่นะครับ
ถอยถอย
สเต็ปการเด็บงาพ่อทองเหมือนเดิมนะครับ
ลงแล้วมันยางเลยเลย
คนมักยัง
อันนี้จะขี่หลังไว้ยังอยู่ดีครับลงจากข้อปุ๊บ ยางเลย มุดเลยเจ้ามุดเลย
โอ้โหมีสิมุดพอไปไหนเหรอฮะ
ถอย
มุดพอไปแล้วเต็มอาญาเลย
เต็มท้องสูงกว่าแล้วสูงแล้ว
สูงกว่าท้องพ่อทองเหรอครับ นี่ นี่พอกับลูกเพิ่น เอาแย่งแย่ง <laughs> จกปากจกปาก
ถอยไปถอยไป
ไปพุ่น โอ้โห เอาผู้บ่าวผู้สาวเจ้าได้ยังอันพระเจ้าโอ้ย
เจ้าได้รับ
โอ้ยเจ้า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 
ถอย
พ่อทอง
โอ้ยอยาก
พ่อทองหยาดอีกโอ
ถอย้
ย
อยากขึ้นเจ้าอยากขึ้น
เจ้าเอาขึ้นแล้วโอ้ยพ่อทองหนีแล้ว พ่อทองหนีเขาสิไปอยู่กับ
ถอยจะไปยากทำไมไปเนี่ยถอยถอย นี่
มาดามหวงหยากันมาดานี่ เอ้ย
ถอยถอย
ผู้เบามักแย่งหยาตัวนี้ผู้เบา ดูนะครับครอบครัวสุขสันต์ครับตอนนี้ พ่อเลินก็พาน้องดาวไปเดินเล่นอยู่นะครับ นี่
ในบ้านว่างได้แน่ล่ะหอมแก้มเลยป้อนเลยจี
โอ้โยนยาให้เจ้าแล้วโอ้ยมาดามพิมพ์หนีเลยวะ
ถอยเอิ้น
เออเจ้า งาจิ้ม งาจิ้มมาดามเครียดดีงอนเด้อ มาดามงอนเด้องาจิ้มมาดามอ่ะ
ถอยถอย เจ้าของเอกเลยวะ ฮะ พอแล้ว
นี่โอ้โหเป็นไงครับ ความสวยกับความหล่อนะครับ จันเจ้าได้ความสวยความหล่อจากใครก็นี่แหละครับ ความสวยความสง่าก็มาจากแม่แป้งกับพ่อทองนี่แหละครับ แต่จะออกไปทางพ่อทองมากกว่านะดูดูดูโอ้จกจกแย่งพ่ออีกแล้ว แย่งพ่ออีกแล้ว <laughs> โอ้ยชาเด็บง่าเปิ้นนี่ของแท้อีหลีเด้พ่อทองนี่ แบบชิวๆใครห้ามแย่งอู้ตาคือลอยเนี่ย มันง่วงนอนเหรอวะหัวเป็นผู้บ่าวตาบือสิ ผู้บ่าวตาบือครับดูดูดูเดี๋ยวซูมไม่ดูนะครับ มันตาติดเดียวโอ้โหตาอย่างง่วงเลย <laughs> ตาอย่างง่วงเลยครับแม่พ่อทอง ดูดูจะพาไปดู มาดามมันขยับมาบ่แม่นว่าเพิ่นขยับฮักเด้ขยับสิแย่งหญ้าไหมมาดามไหม โอ้ขยับสิแย่งหญ้าผู้บ่าว มันเป็นเจ้า <laughs> พออยู่กับพ่อแล้วนิ่งมากนะครับแม่แบบ ไม่วิ่งไม่เดินไม่อะไรนะครับยืนอยู่ ไม่ซนเหมือนอยู่กับแม่นะครับดูครับ บรรยากาศยามเย็นครับแม่ พ่อทองก็ยืนกินชิวๆเลย เจ้าเอ้ยเจ้ามานี่หน่อยเร็ว เจ้าควรพ่อเพิ่นอยู่ก็พออื่นกับบ่ได้ยิน เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยโอ้เห็ดหัวทวนล่มบุญพุ่น จกปากพ่อพุ่นพุ่น โอ้ยเนาะพ่อหนีแล้ว พ่อพดหนีแล้วโอ้พ่อท้องหนีแล้วพุ่น โอ้ยมาแมนนมมันแม่แป้งนั่นพ่อได้กินนมเจ้า <laughs> โอ้เนาะ บันเทิงครับตอนนี้โอ้ยมาดามฮันนี่อีกแล้ว ถือแต่ผู้บ่าวแย่งกินไว้กินบ่เร็วซ้ำผู้บ่าวขนาดแม่แป้งว่ากินเร็วแล้วเนี่ยสู้พ่อทองไม่ได้นะ ใช่ไหมพ่อทองกินเร็วมาก <laughs> กินสะอาดด้วยพ่อทองดูกินล่ำก่อนจึงกินใบ กินสะอาดนะครับ
ไปให้จะกินมันเลย
แมน โอ้โหสุดยอด บ่คือ ลูกพี่ดาวสุดอ้วนเฮากินใบก่อนทิมล่ำ <laughs> นี่นะพ่อทอง
โอ้ดาวแม่ FC เพิ่นเลี้ยงดีเด้
พ่อทองแกกินแบบเขาเอ่นว่า กินแบบ ไอ้นี่สุดๆนะครับกินสะอาดสุดๆเลยกินลำก่อนค่อยกินใบนะครับ
ใบแห้งใบกินแล้วเก็บกินเม็ดเด้อคันผูกไว้น้ำเงิน
มาด่ามือกันล้างมือ
ล้างมือ ไปทางใด
<laughs> ไปหาแนวกิน
โอ้ย ดันหาแต่ของกินเด้อ
กินหลายๆ <laughs> ที่ดูบรรยากาศครับ โอ้ภาพนี้สวยมากเลย พ่อยืนกับแม่ยืนไอ้นี่ติดให้จันเจ้าอยู่ตรงกลางนะครับ ดูครับ หามุมสวยๆกันเจ้ากับย่างเถอะเจ้าถอยหลังไปแล้ว ถอยหลังไป
ถอย พอแล้วพอแล้ว
มันฉี่ตกมันฉี่บ่ได้แห่เด้ นี่นะครับ
ถอยมาทั้งแม่ทั้งลูกเลย
<laughs> มาบ่อยๆนะจะเอาน้องตะวันตั้งชื่อแล้ว
ฮะ
ตั้งชื่อไว้แล้วตะวัน
ตั้งชื่อไว้แท้
ไม่เพราะว่าแล้วเนาะ ชื่อนี่เลย <laughs> เฮ้ยหมดแนวกินแล้วมันตอนนี้ หมดแนวกินแล้วนั่นกินเก็บเล่มกินนั่นน้ำผื่นนั่นน่ะเห็นมั้ยน่ะ เอ้ยมันแย่งแต่น้ำปากคน
เออ
<laughs> นี่นะครับ ครอบครัวสุขสันต์
เจ้าดึงไปเลยเจ้าดึงไปเลยถอย ไปหาตะไคร้
<laughs> โดนว่าพดดุอีกแล้ว พ่อทอง หิวครับพ่อทองหิวครับ <laughs> ดูครับโอ้ยหางสีเกเดให้ผู้บ่าวอยู่
เรียกปลาเขียวเลยว่ะ
ประมาณ
ฮะ
ครับ
เรียกปลาเขียวเลยว่ะ
<laughs> โอ้มีหอดตะขอหน่อย มาหน่อยเนาะ เอาโอ้ย
เจ้าเร็วๆ
ได้อันนึงอยู่เอา โอ้โหเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม